ช่องทางการสร้างรายได้ของนักธุรกิจประกันภัยกับศรีกรุงมีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางที่หนึ่งก็คือเราขายเองค่ะ เราจะมีรายได้เป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะ ซึ่งคอมมิชชั่นก็แล้วแต่บริษัทที่ลูกค้าเลือกนะคะ เราจะมีตารางคอมมิชชั่นให้ตัวแทนนะคะ แต่ละบริษัทจะให้ค่าคอมไม่เท่ากันนะคะ ของเราขาย สามสิบ บริษัทนะคะ ลูกค้าอยากได้บริษัทไหนแล้วก็เสนอให้ตรงใจลูกค้าได้เลยนะคะ ส่วนช่องทางที่สองเป็นช่องทางการสร้างทีมบริหารทีมนะคะ ซึ่งช่องทางนี้จะทำให้เรามีรายได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคตนะคะ ไม่ว่าเราอยากจะขายหรือขยายทีมเราสามารถทำได้หมดนะคะ ศรีกรุงไม่ได้บังคับอยู่ที่ความชอบความถนัดของนายหน้าแต่ละคนนะคะ แต่พี่ชุลีอยากจะฝากข้อคิดไว้ให้กับเพื่อนๆนายหน้าทุกท่านนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าอยากรวยให้ขายประกันรถยนต์ แต่ถ้าอยากมั่นคงและมั่งคั่งให้สร้างทีมขายประกันรถยนต์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากร่วมทีมกับเรานะคะ ทีมศรีกรุงวิกตอรี่นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ